Anime Fighting Simulator X นะฮะ การสวัสดีมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านกันด้วยนะฮะที่อยู่ในแกไลน์นิวเวอร์ทุกท่านอยู่กูเองที่สุดหล่อมาตายควายตะลึงตึงโป๊ะเตอะเตอะตึงเราอยู่กันใน Anime Fighting Simulator X ครับผมว้าว เกมค่ายบล็อกโซนนะฮะใครนึกไม่ออกก็คนทำ Anime Legends ที่มึงจะปี2ปีแล้วมึงยังไม่เปิดสักทีแล้วก็เป็นเจ้าของ map Anime Fighting Simulator อันก่อนด้วยใครเคยดูคลิปเกเรซินคลิปนี้เนี่ยไม่เด็กแล้วนะAnime Fighting Simulator จำลองการฝึกพลังอนิเมะ map คุ้นๆต้องบอกเลยว่าตอนนั้นเนี่ยยังแต่งตัวแบบ ใส่หัวนี่อยู่เลยนะหัวฮาโลวีนนะท่านผู้ชมนะที่ตอนนี้ไม่มีขายแล้วเด้อ map ตอนนั้นแบบยังกระโหลกปงกงเก้งอยู่เลยนะฮะใครทันเนี่ยคอมเมนต์กันหน่อยละกันนะฮะส่วนวันนี้เขาเปิดภาคใหม่แล้วท่านผู้ชมครับหลังจากที่เราเล่นมา 3-4 ปีนะฮะ หาหลอกแดกตังกูใหม่แล้วนะครับมาดูที่ store ก่อนเลย lucky ครับผมจัดไป น่าจะเพิ่มพลังจักระแล้วก็ super lucky นะครับแล้วก็อันนี้อะไรวะเนี่ยไม่รู้นะฮะ Concern Power VIP ขาดไม่ได้อยู่แล้ว Fast Travel ฮะสามารถ warp ได้อันนี้จำเป็นอันนี้ย่นเวลาอะไรสักอย่างหนึ่งช่างมันไม่รู้ แล้วก็บวก100แชมเปี้ยนฮะแชมเปี้ยนเนี่ยก็น่าจะเป็นตัวละครที่ตามหลังเรานั่นเอง auto click ครับผมแน่นอนบวก3แชมเปี้ยนจัดไปครับผมอันนี้อะไรวะเนี่ย อันดูพลังมังกรอะไรเงี้ยไม่รู้เหมือนกัน <laughs> เอาหมดนะแล้วก็ว้าวที่หาผลปีศาจ <laughs> เอาซื้อไม่ได้อย่างนี้ซื้อไม่ได้อย่างนี้ก็ต้องโปรโมท map อานิโมะดีไซน์ map สำหรับคนชอบแต่งตัวละครคอสเพลย์เข้ามาใน map คุณจะเจอโซนต่างๆมากมายท่านผู้ชมครับมึงต้องเดินเข้าไปใกล้ๆอย่างนี้ก่อนนะตัวละครถึงจะปรากฏนะครับแล้วก็เข้าไปใกล้ๆกด E นะฮะก็กด try on ทดลองใส่ดูก่อนได้นะว่าเท่หรือเปล่าถ้าแบบถูกใจโอ้ยพี่กูอยากแต่งอย่างเงี้ยไปเล่น Blox Fruits ไปเล่นแบบนู่นแบบนี้นะฮะกด E อีกรอบนะครับแล้วก็กดซื้อของภายใน map ได้เลยนะฮะของทุกชิ้นที่ซื้อภายใน map นี้เอาไปเล่น map อื่นได้เลยทันทีนะจ๊ะ นะฮะแล้วก็สามารถเลือก warp ตามโซนต่างๆได้ด้วยนะครับมีหลายอนิเมะมากเลยนะกบอลนะเกนชงเกนชินฮันเตอร์โจโจ้นะครับหรือจะ search เป็น character ก็ได้นะก็พิมพ์ไปเลยนะครับอย่างเช่นก็ลูฟี่อะไรเงี้ยนะฮะเกียร์หงเกียร์ห้าว่ากันไปนะครับกด warp มาปุ๊บมาปั๊บเลยทันทีนะจ๊ะ map ดีไม่ต้องนั่งหาของเองนะครับนะต้องแบบ Anime Design เท่านั้นฝากไว้ด้วยเด้อแล้วเราก็มาซื้อ game pass กันต่อนะฮะจบสิ้นภารกิจตุงต่างปลักสังเบ้นะฮะ <laughs> เหมาเพล แป๊บเดียวกูหมดกี่พัน Robux แล้วเฮ้ยมาถึงเจอเพนเฮ้ยอู้ดารุตูดมาต่อยหน้าสักหนึ่งทีร้อยไปเลยปลาบาไปอ่ะเอาเฮ้ยมึงเป็นไข่กูจะเกตูดมึง ก็มาดิครับไอเวนมาเข้ามาเลยนี่กระถายแยกเอาพันตูดอย่าหาหัวจ่าลาปาลาชูหลักอะไรอ่ะโอ้เฮ้ยเฮ้ยเอามาอยู่หรือเนี่ยจะเอาสุสานมาหรอก อ้าวเฮ้ย โอ้โหกระถาลวงตา เจอหน่อยแล้วกันนี่เลยนะครับผมโอ้ยโอ้โหหน้าแหกเลยเมื่อกี้โอ้โห เฮ้ยนี่กูมาดูหนังหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยว่าแต่เอ้าว่าเอาจ่าลบเล็กมันลกเล็กมันดิจิตอล แล้วก็เจอ นี่เลยเวียพระสุธาต่อยหน้าไปหนึ่งทีตูลาปาเปียโอ้โหเอาไม่อยู่อีกไปโกคูมาช่วยว้าวเฮ้ยไอฟิเซอร์ หรือจะเอาไอ้น้องนั่นจีบหน้าแม่งเลยโอ้ลิเชโอ้โอ้ดับชูเหลา เฮ้ยโอ้ใครโอเคนใครโอเคนโอ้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 โหโอ้โหสุปริยาเลยพี่โอ้ยอาลองมาจากไหน มึงมาได้จากไหนเนี่ยเฮ้ย หรือจะเอา เอ้ยลูฟี่ต้องมาแล้วจังหวะนี้โอ้โหตัวใหญ่มากเลยอาลองโอ้มาตอกฟักเกอร์โอ้โหเต็มหน้าเลยอาลองตัวยังไก่มาแล้วลูฟี่หมกวางหมัดปืนยางยืดนี่ไม่โดนพี่ เอาดาบมาแล้วครับผมฮาบาคิริชุลากะแล้วโชเลยโดนฟันไม่โดนหมัดยางยืดไปหนึ่งทีลอยไปเลยโอ้โห โคตรเท่โอ้โห กูมันกด skip ได้แต่กูอยากดูมากเลยผู้ชมแม่งโคตรเท่ รวมพลังสามประสานเจเค map ไม่ดีได้ไงถามจริงไปเร็ว โอ้ ว้าวแค่ฉากเปิดตัวก็เอาไปเลย10 เต็ม 10ไอเวน
ตูมร้านระเบิดและที่ลาวาบัคร้านรับเติม Robux สุดเฟี้ยว rate โคตรสูงของโคตรดี ไม่โกงแน่นอน 1,000%แถมยังรับกด game pass อีกเป็นร้อย map เช่น Blox Fruits คิงสังกะสี ออสตุย ยังไม่จบนะไอ้น้อง ยังมี ID ไก่ตันขายอีกด้วยสำหรับคนที่อยากจะเป็นเทพเจ้าเร็วๆ ไม่ซื้อวันนี้เลยจะซื้อวันไหนไปซื้อได้แล้วที่ลาวาบัคลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ
มานะครับก่อนอื่นเรารับ quest กันก่อนนะฮะ ให้ทำอะไรกูทำหมดจากวันนี้นะครับแบบดีขนาดนี้เขาบอกให้เราฝึก strength นะครับก็คือกดเลขหนึ่งนะฮะแล้วก็ต่อยชูบชูบนะครับ10 ทีนะฮะกูต่อยบักนูบนี่ต่อยด้วย <laughs> ต่อยบักนูบ แล้วก็ฝึกค่าป้องกันนะครับแล้วก็คือการวิดพื้นนั่นเองนะฮะเราจะเป็นไซตามะได้เลยโอเคครบแล้วนะฮะเราก็ส่ง quest ได้เลย <coughs> เท่านี้เองนะฮะแล้วก็ฝึกพลังจักระต่อแต่ว่าระหว่างนั้นขอดูก่อนว่ามีอะไรบ้างมี quest นะฮะมี power นะครับที่เราสามารถ unlock ได้นะฮะฝั่ง durability ก็ unlock ได้นะฮะฝั่งจักระแล้วก็พลังก็ unlock ได้ซอสก็มี skill ให้ปลดล็อกด้วยเช่นกันแหมคล้ายๆเดิมนะแต่น่าจะพลังสวยขึ้นแล้วก็อันนี้เป็นแชมเปี้ยนนะครับก็ จะมีแชมเปี้ยนที่แยกตามสายต่างๆด้วยนะ special นะฮะโอเค special เนี่ยเหมือนจะเป็นแบบพลังพิเศษนะครับของฝั่งนั้นนะ stand นะครับพลังผลปีศาจแล้วก็พลังจากบอสโอเคประมาณนั้น inventory ตอนนี้กูไม่มีอะไรเลยโค้ดใส่ได้นะครับแต่ หาจากไหนอะเนี่ย <laughs> หาก่อนดีไหมโอเคใส่โค้ดกันก่อนท่านผู้ชมครับโอเคได้มาแล้วฮะ5,000นะอู้ สุดตึงเลยนะฮะแล้วก็เมื่อกี้เหมือนมีอะไรนะ fruit spawn ด้วยนะครับแล้วมันดู map ยังไงแล้วมันบอกไหมว่าแบบตรงไหน ไม่รู้เลย <laughs> งงแดกแหวกนรกร้านค้านะครับอ้าว Exclusive กูว่าแล้วมันต้องมีหลอกแดกตากูโอ้มี random fruit ได้ด้วยนะโอเคแต่ขอซื้อ boost ก่อนละกันนะผู้ชมนะเพื่อให้เรานั้นแข็งแกร่งขึ้นนะไม่ใช่หรอกมันจะได้เร็วขึ้นไงเราก็แดกเลยครับผมน้ำถงน้ำท่อมนะโอเคแล้วก็คุยครับผมนะเรียบร้อย ต่อไปก็ฝึก durability อีกแล้วเหรออ๋อให้เราอัปเกรดนะท่านผู้ชมอัปเกรดลืมไปเลยว่ามันอัปเกรดได้แล้วก็เหมือนเดิมครับผมนะวัยรุ่นสาย strength นะครับอัพ strength ก่อน ตอนนี้พลัง64แล้วนะครับกำลังขึ้นเรื่อยๆกำลังขึ้นเรื่อยๆเฮ้ยนี่ไงเอามันมี fruit บอกนี่ว่านะครับว่าเกิดตรงไหนนะฮะอ๋อบอก fruit ชัดๆโอ้โหกูแดดได้2ทีแล้วท่านผู้ชมครับหมดตูด <laughs> มานาหมดขอวิ่งไปหาได้ไหมเนี่ยมันอยู่ไกลไหมเนี่ยเฮ้ยเรายังบินไม่ได้ด้วยไงประเด็นนะฮะถ้าบินได้ก็ว่าไปนะครับจะได้ไปหาง่ายๆหน่อย <laughs> ที่บินไม่ได้เลยระหว่างที่เราเดินไปหา quest นะครับนะจัด3ตัวนี้มาก่อนเลยครับผมแชมเปี้ยนนะฮะน่าสนใจมากเลย <laughs> ซื้อนะครับกูต้องการลูกน้องอย่างมากตอนนี้ Berserk นะครับแล้วก็ลิมูลุใส่มาเลยน้องโอ้แล้วมันใส่ได้ตัวเดียวด้วยไอชิบหายเลยไง <laughs> งั้นก็เอานารูตูดมาก่อนละกันซื้อมาทำไมเนี่ยเยอะแยะโอเค quest ของเราคือจัดการพวกนี้นะท่านผู้ชมครับเราเอาดาบออกมาเลยฮะฟันเลยครับผมฟันชุชุนะฮะ <laughs> ดาบกูโคตรง่ายเลยพี่สมัยก่อนนี่มันจะมีดาบโยลุงโยรู้ด้วยนะแต่ตอนนี้นะครับยังกากอยู่ มา มันใช้หมัดได้นี่หว่าใช้หมัดก็ได้ต่อยต่อยยับต่อยยับนะฮะค่าพลังกูขึ้นรัวๆกูบอกเลยนะฮะ <laughs> ตัวตึงอยู่แล้ว หมัดไม่แรงแต่ต่อยควายตายได้เลย เรียบร้อยนะฮะ <laughs> เสร็จไปแล้ว quest อัพจักระหน่อยเด้เอากูแตกเอาเว้ย <laughs> โชนต่อยกูตายนะผู้ชมไอเราสามารถเซิร์ฟเวอร์ boost ได้ด้วยนะผู้ชมนะกู boost ให้คนในเซิร์ฟหน่อยรักกันนะครับเราใจดีไงเราเป็นคนใจดีอยู่แล้วจิตใจเมตตากรุณาเผื่อมันจะทำให้กูดวงดีบ้างนะครับนะทำประโยชน์ให้เซิร์ฟเวอร์ <laughs> โอเค quest เสร็จละ มาดูตู้กันหน่อยดีกว่านะผู้ชมครับว่ามีตู้อะไรบ้างตอนนี้นะฮะว้าวมีฮอกว้าวตู้นารูตูดคุงนะฮะสุ่ม6ครั้งนะครับ 6,000 นะฮะโอเคจัดเลยรออะไร มาดูนี่กูดวงเดียวเขาไหมเอฟเฟกต์การสุ่มถือว่าดีมากเลย โอ้เปิดออกมาโอ้โหทำการดิวเตอร์รอ ตัวต่อไปนารูโตะคุงนารูโตะรัวๆนารูโตะตัวที่3โซลุย นารูโตะ <laughs> What the fuck นารูโตะ มาเปลี่ยนอะไรเยอะแยะแม่เอาสักตึมเลย <laughs> มาเต็มเลยแต่ละตัวเนี่ยก็ความสามารถไม่เหมือนกันนะมันก็บวกไม่เหมือนกันนะครับแต่ละคนนี่เลยนะครับเหมือนนารูโตะเนี่ยบวกไม่ทุกอย่างต่อไปก็จะมีที่นะฮะสลับ ทำพวกจักระอะไรพวกนี้นะครับคูณ2ได้นะเหมือนตรงนี้ก็ถ้ามานั่งสมาธิตรงนี้ก็จะคูณ2นั่นเองนี่ครับนะเป็น safe zone ก็ถือว่าใช้ได้เลยเฮ้ยทุกคนมันมี starter pack ด้วยว่ะเฮ้ย399 Robux นะผู้ชมครับรออะไรล่ะฮะซื้อเลย <laughs> มีอะไรกูซื้อหมดอะจังหวะนี้นะฮะ <laughs> โคตรตึงเราก็เอามาอัพด้วยเลยนะครับเราสาย balance อยู่แล้วท่านผู้ชมนะจังหวะนี้เราก็ต้องฝึกทุกอย่างเลยท่านผู้ชมครับไม่ว่าจะเป็นการนั่งการกระโดดอะไรต่างๆนานานะครับผมไม่รู้ว่ามันต้องทำถึงเท่าไหร่นะเราถึงจะบินได้นะครับกูจำได้ว่ามันสามารถทำให้เราบินได้ด้วยนะโอเคแล้ววันที่ผมวิ่งแล้วผมกด control ท่านผู้ชมครับกูกลายเป็นนี่เลยนะฮะโอ้ยมังกือมังกือ กูเป็นได้ไงวะกูงงเหมือนกันท่านผู้ชม แล้วเราก็มาฝึก durability ที่นี่ได้ เฮ้ยอยู่ๆกูก็บินได้แล้วกูงงมาก <laughs> สมัยก่อนนี่ต้องฝึกแบบการกระโดดแบบเยอะมากๆเลยนะกว่าที่แบบกูจะบินได้แต่เดี๋ยวนี้กด control กูบินได้เลยกูงงมาก นี่เราสามารถเปิด minimap ได้ด้วยนะผู้ชมครับว้าวโคตรตึง เฮ้ย map กว้างเยอะเนี่ยใช้ได้เลยนะฮะมีหิมะอะไรด้วย เราต้องหาจักกะก่อนครับผมกูจะฝึกจักกะน้องโอ้จักกะฝึกที่ต้นไม้นี่เองนะฮะโอเค นั่งสมาธิไปเลยขอตึงๆไอ้ทุกคนตรงนี้มี UGC Shop ด้วยนะฮะเป็น accessory ซึ่งผมไม่รู้ว่ามันมีผลกับในเกมหรือเปล่านะ ก็ลองซื้อสักอันละกันนะนี่เลย200นะอู้เท่อยู่เนี่ย น่าจะได้ทั้งในเกมด้วยแล้วก็ใน Roblox ด้านนอกด้วยแน่เลยนี่ไง accessory จริงด้วยท่านผู้ชมเนี่ยเพิ่มลงเพิ่มเลือดได้ว้าว เจ๋งนะเนี่ยใช้ได้เลยนะครับซื้อทั้งในเกมแล้วก็ด้านนอกได้ด้วยนะฮะเกมนี้แม่หาหลอกแดกตังกูได้จริงๆเราก็ทำ quest ของไอ้บูมไปเรื่อยๆท่านผู้ชมนะ เห็นเขาบอกว่ามันจะได้ดาบใหม่ด้วยนะครับไปถามคนมายับแล้วครับตอนนี้ยับนะฮะฝึกยับเลย <laughs> เอาไว้ยับ โอเคโอ้ยฝึกปุ๊บเราได้ดาบใหม่ด้วย ว้าวโคตรตึง <laughs> ได้ดาบใหม่แล้วท่านผู้ชมโคตรเท่ต่อไปเขาให้เราสุ่มกาชา1อันได้อยู่แล้วพี่ <laughs> กูสุ่ม6อันไปเลยกูอยากรู้ว่ากูเกลืออีกไหมพี่ รอ นารูตูด อู้มาจินบู มีแล้วพี่ กูอยากได้ไหนกูอยากได้มาดาลงมาดาละอะไรเงี้ย แม่ง และตอนนี้ผมก็ทำ quest มาเรื่อยๆนะผู้ชมครับนะจนตอนนี้กูน่าจะได้ skill ดาบอันแรกแล้วนะครับ แหมนี่ขนาดบ้านรวยนะเนี่ยนะครับยังแบบนานขนาดนี้นะครับแหมเกมนี้ออกแบบมาค่อนข้างดีนะ balance พอสมควรเลยนะครับนะ มาป้าเข้าไปครับผมได้มาแล้ว skill บูมเข้าไปนะฮะมาดู power กันก่อนครับผมตอนนี้เรามี skill หมัดแล้วด้วยนะกด R ได้นะครับกด R กับ Y ได้นะครับส่วน skill U นะครับ skill T นะครับของจักระ skill I ของดาบนะครับโอ้เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าจับดาบขึ้นมากด I จับใหญ่เท่ โคตรเท่พี่เอาไปลองกับมอนดีกว่าจริงมันก็บอกตรงนี้อยู่นะว่าแบบอะไรยังไงกดไอดิมาเล็งแล้วก็สับเหยอตาลตาล โอเคต่อไป skill หมัด กด Y ฉวบ บัดรัวมัดรัวมัดลูฟี่หมวกฟาง skill R Heavy Punch บัวเข้าไปหน้าแหก gaming skill U ไม่ใช่กดผิดละ <laughs> skill U อู้ อู้อู้เบ่งพลังนะผู้ชมนี่เค skill T ครับผมไลเซนกัน ไลเซนกันปั๊ม ตาล <laughs> โคตรเติงโคตรเติงใช้ได้เลยชอบชอบประเด็นคือตอนนี้ผมหาที่สุ่ม stand อยู่นะผู้ชมครับขอหาก่อนนะ โอ้ยนี่โอ้มีโทมูระตรงนี้ด้วยงั้นขอหน่อยละกันโทมูระ เล็งแล้วก็สับเยอะสับเยอะไว้ใช้ได้อยู่ skill I skill R ตบนี่เลยโอ้โห โคตรแรงโคตรแรงเลยพี่ชายแล้วก็ ดาบเดียวตายโอ้ไปเลยเฮ้ยตึงเหยื่อเนี่ยเรา เริ่มแรงไงเริ่มแรงนี่แหละครับผม <laughs> ที่เราฝึกมาตรงนี้ที่ฝึกโอเคตอนนี้ขอตามหาที่สุ่ม stand ก่อนนะว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับกูอยากได้ stand มาใช้ <laughs> หาก่อนโอเคครับท่านผู้ชมครับเหมือนผมจะเจอแล้วนะฮะนี่เลยที่สุ่ม stand ของเรานะฮะนี่โจทาโร่ยืนอยู่ตรงนี้นะครับนะ what's up bro กูต้องการสุ่มนะฮะครั้งละ 5,000 นะครับ 0.5 คือได้ The World โอเคมาดิสุ่มยังอ่ะ ขาด10 บาท กูจะบ้างั้นได้เวลาเทพทูทำงานแล้วท่านผู้ชมครับเติมก่อนเลยละกันจำได้สมัยก่อนเติมเกมนี้โอ้เป็นแสนนะท่านผู้ชมเป็นแสน Robux มา สุ่มเลย Silver Chariot ไม่เลยเพิ่ม stand ออกมานะครับเราสามารถใช้ท่าของมันได้ต้องแต่มันต้องฟาร์มเวลก่อนนะ ใช้ได้อยู่นะ แต่กูอยากได้ The World พี่ The World The World เท่านั้น ไม่ได้ The World กูไม่หยุดอ่ะเอาดิ เกมเอาดิ โอ้ The Hand The Hand เฮ้ยพี่ดวงกูเกินไปเปล่าโอ้ Star Platinum โอ้ ใช้ได้ไหมเนี่ยดูดิ ตบแม่งโอ้หายไปเลยเฮ้ยโคตรตึงเฮ้ยเราต้องเอาให้หมดดิ20,000เราเหลือ20,000อ่ะ มาจะชินเลส 0.5 มันออกยากขนาดนั้นเลยพี่กูถามจริงเหรอฮะวัยรุ่นกาชายังกูเนี่ย ได้ Silver Chariot มา โคตรเกลืออันนี้ถ้าเราฝึกจากการต่อไปนี่เราได้ท่าคาเมคาเมห้าแล้วท่านผู้ชม งั้นเดี๋ยวเราไปหาฝึกก่อนเดี๋ยวเราจะสุ่มผลปีศาจต่อด้วยระหว่างที่เราฝึกกันนี่ไปนะครับขอ random fruit หน่อยละกันผมไม่รู้ว่าผลปีศาจนี่เราต้องไปซื้อตรงไหนนะผมว่าน่าจะมีแท่นแบบนั้นแหละนะให้เราสุ่มอย่างแน่นอนนะครับโอเคโอ้โหผลช็อป โอ้โหผลบากี้ มันไม่มีที่ดีกว่านี้แล้วพี่กูถามจริงเหรอ ฮะ ของดีๆอ่ะหายไปไหนหมด อันเดิมเลย ขอ5 รอบพอนะฮะ กูอยากรู้ว่ามันมีผลอะไรบ้างแค่นั้นแหละ อ้าวเฮ้ยโกมุโกมุโน ได้แล้วครับผมกับท่าคาไม่คาไม่ฮะ นะฮะแล้วก็มีที่ฝึกจักระอันใหม่ตรงนั้นนะครับ ขอ test หน่อยดิพลังคืนเต่าอ่ะพลังคืนเต่าบุ้มโอ้ย คนแรงที่ชอบมากเลยเกมนี้แม่วันวานนี่กลับมาเลย ขออนุญาตแดกผลปีศาจก่อนละกันอ๋อนี่ของที่เราสุ่มได้แล้วเราสามารถ equip ได้โอ้ก็ถือว่าไม่เกลือนะโอเค equip ดินี่ผลปีศาจครับผมนะช่องที่6กูเพิ่มมาเข้ามาแล้ว บอกเลยเกมนี้ skill โคตรเยอะนะครับไหนขอดูที่ pistol โอเคประมาณนี้ผมว่าคลิปนี้น่าจะยาวพอสมควรแล้วนะครับนะเกมแนวนี้แม่งทำกูติดงอมแงมแล้วก็เติมเยอะมากๆนะครับใครสนใจเล่นลิงก์แบบอยู่ด้านล่างคนเล่นเยอะมากๆนะครับแล้วก็แบบนี้อาจจะทำยาวๆก็ได้นะ รอติดตามชมกันสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนไปแล้วบ๊ายบาย
อยากจะพุ่งทะยานเข้าไป ข้างในใจเธอให้ฉันได้รู้และได้รู้ได้สัมผัสความรักที่ฉันได้ลองได้จับมือเธออยากให้รู้ไหมว่าวันไหนอยากเคียงข้างเธอ ให้เธอได้ลองเปิดใจให้ฉันได้เข้าไป